มีติดบ้านไว้ค่ะ จิ้มอะไรก็อร่อย จะทำสปาเกตตี้ มักกะโรนีก็ง่าย อร่อยจบครบรสไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านจะพาทำซอสมะเขือเทศสารพัดประโยชน์ ทำง่ายอร่อยเข้มข้นแบบโฮมเมดค่ะ เริ่มกันด้วยต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของมะเขือเทศ ล้างให้สะอาดนำมากรีดแบบนี้ค่ะ ทำจนหมดนะคะ น้ำที่ตั้งไว้เดือดแล้ว นำมะเขือเทศลงไปใส่นะคะ แล้วปิดไฟค่ะ ทิ้งเขาไว้ประมาณ 15 นาที เพื่อเปลือกเขาจะแกะออกง่ายนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อย ใส่หอมใหญ่สับลงไปค่ะ ใช้ครึ่งหัวค่ะ ผัดให้สุกใสเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมสับตามลงไป ผัดให้หอมเป็นอันใช้ได้ เรามาเช็คดูว่ามะเขือเทศแกะได้หรือยังนะคะ เปลือกเขาก็จะเผยอออกแบบนี้นะคะ แบบนี้ได้แล้วค่ะ นำขึ้นพักไว้ให้เย็นก่อน แล้วค่อยนำมาแกะนะคะ มะเขือเทศเย็นตัวแล้วแกะเปลือกออกได้เลยค่ะ แกะง่ายแบบนี้นะคะ แกะจนหมดทุกลูกค่ะ หอมใหญ่กับกระเทียมที่ผัดไว้นะคะ นำมาแบ่งปั่นเป็น2รอบ ตามด้วยมะเขือเทศครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ เติมน้ำได้เล็กน้อยนะคะ จะปั่นได้ง่ายค่ะ เสร็จแล้วนำมากรอง ที่กรองต้องตาห่างหน่อยนะคะ จะได้เนื้อมะเขือเทศให้มากที่สุด บีบีกดๆให้ได้เนื้อมากๆแบบนี้ค่ะ เหลือกากแบบนี้ทิ้งได้เลยค่ะ ที่เหลือปั่นรอบที่2ก็นำมากรองเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่ค่ะ แม่บ้านใช้แบบไม่มีผงชูรสนะคะ เกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ขัดสี 3 ช้อนโต๊ะพูน น้ำส้มสายชู 2 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยเล็กน้อยค่ะ สามารถชิมดูปรับรสชาติตามชอบได้นะคะ ใช้ไฟกลางในการเคี่ยวค่ะ เคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งค่ะ เริ่มข้นแบบนี้นะคะ ข้นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วเราก็ปิดไฟพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเขาเย็นตัวลงแล้วก็นำไปใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เข้มข้น ขึ้นเงาน่าทานมากๆค่ะ ซอสมะเขือเทศของเราทำเองนะคะ รสชาติธรรมชาติ ไม่ปรุงแต่งมาก นำมาเทใส่ขวดโหลหรือภาชนะที่เรามีนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ มีติดบ้านไว้ จิ้มอะไรก็อร่อย จะใช้ทำสปาเกตตี้ มักกะโรนีก็ง่าย อร่อยจบครบรส ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ 1-2 สัปดาห์ค่ะ เป็นซอสที่เราทำเองค่ะ ไม่ต้องทำเก็บไว้เยอะค่ะ หมดแล้วเราสามารถทำใหม่ได้อีก จะได้ทานของที่สดใหม่ ดีต่อสุขภาพค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ